ความรักของแม่สู่ลูกสาว คิตตี้ คริสติน่าอวยพรวันเกิดลูกสาววาเลนติน่าวัย 5 ปี คิตตี้ คริสติน่า คุณแม่สุดน่ารัก ได้โพสต์ข้อความอวยพรวันเกิดลูกสาวคนโตวัย 5 ขวบผ่านข้อความที่สุดอบอุ่นและสัมผัสใจแฟนคลับมากมายพร้อมกับภาพและคลิปที่แสดงถึงความพิเศษของวันนี้ สุขสันต์วันเกิดนะทายาทเล็กๆที่มีค่าของแม่ เธอเริ่มข้อความด้วยคำพูดที่สัมผัสใจแสดงถึงความรักและความห่วงใยต่อลูกสาว และนี่คือจุดที่มันกลายเป็นสิ่งที่น่าสนใจ คิตตี้กล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกที่แข็งแกร่งและความพิเศษของวาเลนติน่าที่ทำให้เธอรู้สึกภูมิใจและตื่นเต้น หนูเป็นแสงสว่างที่ทำให้ทุกๆที่ที่หนูอยู่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและทำให้หัวใจของแม่เต็มไปด้วยความรักและความขอบคุณ คิตตี้กล่าวถึงคุณสมบัติที่น่าชื่นชมของลูกสาวที่ทำให้เธอรู้สึกเต็มใจและภูมิใจ และความรักของแม่ยังไม่จบลง เธอกล่าวต่อไปว่าแม่จะอยู่เคียงข้างหนูตลอดดูแลปกป้องและไม่เคยยอมแพ้ในการทำให้ชีวิตของหนูเป็นที่สุด คำพูดที่แสดงถึงความตั้งใจดูแลลูกสาวอย่างมาก แต่ที่น่าสนใจคือคิตตี้กล่าวถึงการที่เธอและลูกสาวมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นทั้งการหัวเราะร่วมกันในตอนกลางวันกอดกันอย่างอบอุ่นในตอนกลางคืนและแม้กระทั่งการโต้แย้งเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นระหว่างแม่ลูกซึ่งเธอกล่าวว่าเป็นสิ่งที่เธอต้องการและเชื่อมั่นในความสามารถของลูกสาว แม่รักหนูมากที่สุดวาเลนติน่า คิตตี้จบข้อความด้วยคำพูดที่แสดงถึงความรักที่มากที่สุดต่อลูกสาว โพสต์นี้ได้รับความสนใจจากแฟนๆ อย่างมากหลายคนพูดถึงความคล้ายคลึงของวาเลนติน่ากับคุณแม่คิตตี้ทั้งในแง่ความสวยงามและความเป็นเอกลักษณ์ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูกนี้เป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวาง วันเกิดของวาเลนติน่าปีนี้ไม่ได้เพียงแต่เต็มไปด้วยของขวัญแต่ยังเต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่นจากคุณแม่คิตตี้ที่สามารถสัมผัสได้จากข้อความและภาพที่โพสต์ซึ่งทำให้ความผูกพันของแม่ลูกคู่นี้เป็นที่น่าประทับใจและเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างในวงการบันเทิง